น้ำเงินนะครับรุ่งกิจฝ่ายแดงซุปเปอร์เล็ก
แม้ว่าซุปเปอร์เล็กนี่เคยชนะมาสองครั้งก็จริงนะครับแต่ว่าวันนี้มาชกในพิกัดของรุ่งกิจแล้วครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับซุปเปอร์เล็กปกติสามสิบสาม สามสิบสี่นี่ชกได้นะครับส่วนสามสิบแปดของรุ่งกิจเนี่ยสวยครับ
ซุปเปอร์เล็กนี่ขวาทั้งแถบเลยครับ เตะขวาต่อยขวาดูการยืนมวยครับตามสไตล์ต้นตำรับของเกียรติหมู่เก้าครับอ่ารุ่งกิจไฟนี้อ่าไปซ้อมสิงห์มาวินครับ มีคู่ซ้อมมีคู่ลงนวมคู่ปล้ำนี่โอ้โหเพียบเลย
โอ้โหแข้งขวาโอ้ยแหม ยกสูงไปหน่อยครับ เตะเขาแล้วล้นล้มก้นจ้ำเบ้าครับยิ้มเล็กน้อยนะครับซุปเปอร์เล็กครับไม่ได้เจ็บนะครับเขินนิดเดียวเองครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้นี่ดูว่าเริ่มจะสืบเท้าถี่ขึ้นครับรุ่งกิจอยู่ห่างไม่ได้ครับซุปเปอร์เล็กนี่โอ้โหนี่ครับอื้อหือแกเตะแกเตะแล้วมีถีบด้วยครับเพื่อไม่ให้รุ่งกิจนี่ได้โต้อ้าววงในตีจับได้จับล็อกได้ตีได้ไหมตีอ้าวล็อกได้ล็อกได้มาแต่ว่าดูครับจังหวะชิงสอดแขนของซุปเปอร์เล็กครับ ซุปเปอร์เล็กก็ยังชกนี่ครับนี่ครับแข้งขวาอ้าวรุ่งกิจคืนอื้อหือโดนขวาหักมาเกี่ยวไม่ล้มด้วยครับรุ่งกิจก็ยังชวนทะเลาะอยู่ครับในวัยเกือบเกือบยี่สิบกำลังสดกำลังห้าวครับขยับมาอย่าอย่าช้านะครับถ้าช้าเมื่อไหร่นี่ซุปเปอร์เล็กออกก่อนเลยครับ
เป็นนักมวยที่ดูแล้วดูแล้วชกง่ายนะครับแต่ว่าใครต่อยแล้วชกชกโคตรยากเลยอ่ะ เป็นนักมวยที่มีทั้งนอกทั้งในด้วยนี่ดูดิเตะและถีบกันด้วยนะครับ
รุ่งกิจบอกว่าน้ำหมิงอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะติดตัวแล้วครับรุ่งกิจครับ เดี๋ยวดูความแรงครับนี่แค่ยกที่สามปลายๆครับเดี๋ยวดูครับ เหตุผลเดียวครับหายใจแล้วต้นคอเท่านั้นครับและถ้าคิดช้าทำช้าโดนซุปเปอร์เล็กเก็บกินหมดครับวงในรัดได้แต่แหมยังตีไม่ได้ครับตีไม่ได้กรรมการยงศักดิ์ณสงขลาครับจับแยกออกมาครับรุ่งกิจเดินต่อพยายามต่อนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนนั่นแหละครับหมายถึงความสำเร็จเอาตีขวาได้ครับแต่ว่าซุปเปอร์เล็กก็ตีคืนเหมือนกันครับ
ดูดิเป็นนักมวยดูดิพาเทจะล้มก็ไม่ล้มอ่ะ ดูดิผสมแม่ลูกนี้ได้นะแม่กระชากไม่ล้มนะครับ โอ้รุ่งกิจแกก็เพียรจริงๆเลยร่างกายแกดีมาก
อ่ะยกนี้ดูว่ารุ่งกิจนี่จะชวนรุ่นพี่ทะเลาะในแล้วครับเพราะว่าวงนอกดูเสียเปรียบต้องต้องลื้อลื้อเจ้ามามาก่อนนี่สมัยเป็นดาวรุ่งนี่หัวไปก่อนครับตีห้ายกตียันเช้าตียันหว่างครับต้องลื้อหน่อยครับลื้อหน่อย
พอทำท่าจะเดินติดวงในนี่ดูว่าสถานการณ์นี่เริ่มจะตื้นขึ้นมาแล้วครับ เดินเข้าหาต่อครับอ้าวเททิ้งเข้าไปครับเททิ้งลงไปนะครับรุ่งกิจครับ
เดินต่อครับความพยายามอยู่ที่ไหนครับความสำเร็จมันจะอยู่ละแวกแถวนั้นแหละครับรุ่งกิจพรุ่งนี้เป็นเจ้าบ่าววันนี้คว้าชัยได้ไหม มาดูเข้าดูเข้าในครับโอ้โหซุปเปอร์เล็กตั้งกำแพงตั้งกำแพงขวางไว้เลยครับ
หมัดหรือว่าศอกของของรุ่งกิจเท่าเท่านั้นครับแต่ไม่ไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเองไม่ไม่ได้ยอมให้เป็นเป้านิ่งอะครับ มาซ้ายล้วงลำตัวครับรุ่งกิจ เจอขวาติดเบรกเดินเข้าไปครับเนี่ยพอจะต่อย ต่อยได้ทีเดียวครับแกจับเลยครับ
อ่ะล็อกได้จังหวะนี้ล็อกได้ตีได้ครับแต่ว่ามันยังไม่ต่อเนื่องครับมันตีตีหยุดหยุดจังหวะที่ซุปเปอร์เล็กนี่แม่พอโดนเสียเปรียบนี่เขารู้เลยครับว่าต้องแก้ลูกไหนพอโดนจับเสียเปรียบครับน้าหมิง
อ้าว ดูดิตีนขวาแกอัตโนมัติจริงๆเลย
อ่ะไม่รู้ว่าสุดท้ายท้ายสุดแบบไหนนะครับแต่เชื่อว่าความสดความแรงของรุ่งกิจแม้ว่าจะแพ้ไฟนี้แต่ก็ไม่ไม่เสียของครับ สุดท้ายท้ายสุดไม่มีปัญหานะครับตามภาพทางสายตาเป็นซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ อ่ะทีมงานพี่ยิงทุกท่านลาไปเลยนะครับ